สวัสดีค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านคะวันนี้จะมาชวนคุณแม่บ้านทำช่อธนบัตรเองง่ายๆทำได้ที่บ้านค่ะ เอาไว้สำหรับวันสำคัญต่างๆ เช่นวันเกิด วันครบรอบต่างๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไปสั่งเขา เพราะว่าเวลาที่เราสั่งนี่ราคาสั่งค่อนข้างจะสูงค่ะ ค่ะสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือธนบัตรนะคะ แล้วแต่จำนวนที่ทุกท่านต้องการนะ ตามงบประมาณมากน้อยแล้วแต่เลยนะคะ จะเป็นธนบัตรไทยก็ได้นะคะ หรือธนบัตรสิงคโปร์ก็ได้ หรือแล้วแต่ประเทศเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้แห้งไว้สำหรับตกแต่งช่อนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีก้านโฟมนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายวัสดุเครื่องเขียน ในที่นี้ดิฉันซื้อที่ไดโซนะคะ ที่ Vivo City สิงคโปร์ค่ะ และถุงพลาสติกใส่แกงขนาด ห้าคูณแปด นะคะ จากนั้นก็ใส่ธนบัตรเข้าไปมุมหนึ่งของถุงนะคะ ส่วนที่เหลือให้ทุกท่านตัดถุงพลาสติกนี้นะคะ ให้เหลือประมาณเหลือไว้ประมาณสักหนึ่งนิ้วค่ะ ดิฉันไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเดาออกว่าพลาสติกส่วนที่เหลือนี่เราตัดไปเลยค่ะ ให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ส่วนปากถุงนี่ไม่ต้องตัดนะคะ เราจะให้วิธีพับแล้วก็ใช้สกอตเทปปิดค่ะ แบบนี้นะคะ ขวามือเห็นพลาสติกไหมคะ ก็จะเหลือประมาณสักหนึ่งนิ้ว ส่วนด้านปากถุงแล้วก็พับเข้าแล้วก็ใช้สกอตเทปติดไว้ค่ะ คิดว่าเห็นชัดอยู่นะคะ จากนั้นเราก็เตรียมเกสรค่ะทุกท่านโดยใช้เกสรสำเร็จนะคะ และก็ไม้เสียบลูกชิ้นพันด้วยฟอราเทปค่ะ พันให้แน่นๆนะคะ ก็จะได้เกสรแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำดอกนะคะ โดยการม้วนธนบัตรแบบนี้นะคะ ดิฉันจะไม่พับให้มันเป็นรูปร่างนะคะ เพราะว่าเกรงว่าธนบัตรธนบัตรจะมีรอยตำหนินะคะ ก็เลยใช้วิธีนี้เอาง่ายๆ และก็ปลอดภัยสำหรับแบงค์ของเรานะคะ ทำเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ เลื่อนเข้าไปนะคะ ให้ปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้สกอตเทปแปะค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ครบค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกท่าน ทำง่ายๆค่ะ จริงๆแล้วมันมีหลายวิธีแต่เราใช้วิธีที่ง่ายที่สุด อันนี้คือลักษณะของเกสรนะคะ ให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะใช้เกสรนี่เสียบลงไปตรงกลางเลยค่ะ ปลายของไม้มันก็จะจะแหลมๆอยู่นะคะ สามารถเสียบทะลุลงไปได้ แต่ก็ให้เบามือนะคะ ให้ผ่านตรงที่มันเป็นพลาสติกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาพันก้านนะคะ ด้วยฟอราเทปค่ะพันก้านแบบนี้นะคะทุกท่าน จะสังเกตดูว่าจะเห็นเวลาเวลาใส่เกสรให้เกสรโผล่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่ต่ำไป เราก็จะมองไม่เห็นเกสรค่ะ ส่วนการพันก้านไม่ต้องพันให้สุดนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บปลายแหลมของไม้นี้เอาไว้เสียบค่ะพันไปเรื่อยๆนะคะ จนจนครบค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ดิฉันใช้เวลาเตรียมนี่ประมาณ ทำทุกวันนะคะ วันละเล็กละน้อย หลังจากเลิกงาน อันนี้เตรียมของขวัญวันเกิดให้ลูกสาวค่ะ คือตอนแรกกะว่าจะสั่งค่ะก็ไปดูแล้วราคาค่าทำที่สิงคโปร์นี่ก็หลายตังค์อยู่นะคะ ก็เลยอ่ะลองมาคิดประดิษฐ์นะคะ ก็เลยได้ออกมาในรูปแบบนี้ เพราะว่าแบงค์ของสิงคโปร์จะเป็นพลาสติกค่ะ ไม่เหมือนแบงค์ของไทยจะพับเป็นรูปร่างง่ายกว่านะคะ จะไม่จะไม่เสียนะคะแต่อันนี้เป็นแบงค์พลาสติกมันก็ค่อนข้างจะคืนตัวได้ยากค่ะ เพราะนั้นเอาแบบนี้ดีกว่าจะได้ปลอดภัยนะคะ วิธีแกะธนบัตรออกก็ไม่ยากนะคะ แค่ ดึงสกอตเทปออกนะ แล้วก็เอาธนบัตรออกจาก ถุงพลาสติกแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้ ธนบัตรเราพันก้านเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตกแต่งค่ะ โดยใช้ทั้งดอกไม้แล้วก็ ธนบัตรของเราเสียบลงไปในแท่งโฟมนะคะ ถ้าจะให้ง่ายทุกท่านก็เสียบดอกไม้ก่อนแล้วค่อยเอาดอกธนบัตรแซมค่ะ จะได้จัดได้ง่ายค่ะ จากนั้นก็ห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญค่ะ ส่วนสีสันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะคะ ใครชอบสีตัดกันก็ให้มันดูเด่นก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับดิฉัน ดิฉัน เอาให้โทนให้มันใกล้เคียงกันที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งด้วยริบบิ้นค่ะ อาจจะเป็น ริบบิ้นที่เป็นริบบิ้นผ้าก็ได้นะคะ ก็จะได้ชอบแบบนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับ เป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้คนในครอบครัวหรือให้เพื่อนฝูงก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ